บางคนล้างสะอาดเกินไป ล้างเข้าไปถึงข้างในช่องคลอดไปรบกวนค่า พี เอช กรดด่างทำให้ช่องคลอดเสียสมดุล มันจะมีเชื้อประจำถิ่นอาศัยอยู่ที่เรียกว่า normal flora นะคะ แต่มันจะมีเชื้อตัวไม่ดีก็คือแบคทีเรียกับเชื้อรา กลิ่นกีกี้ของเรามันเหม็นหรือว่าเป็นกลิ่นปกติกันนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ กลิ่นจิ๊มิหรือกลิ่นของน้องสาวเนี่ยถือว่าเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของแต่ละคน ซึ่งบางคนก็บอกว่ากลิ่นแบบนี้หอม แต่บางคนก็บอกว่ากลิ่นแบบนี้มันเหม็นเหม็นเค็ม หรือบางคนก็บอกว่ากลิ่นแบบนี้มันเป็นกลิ่นปกติ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความคุ้นชินของแต่ละคน แต่กลิ่นที่เราคุ้นชินแล้วบอกว่ามันปกติเนี่ย มันอาจจะไม่ปกติสำหรับคนอื่นก็ได้นะคะ แล้วเอาเข้าจริงเนี่ย มันก็คงไม่มีใครกล้าเตือนเราหรอกนะคะว่า เธอเธอ น้องสาวของเธอกลิ่นมันแรงจัง เพราะฉะนั้นก่อนที่คนอื่นจะเอากลิ่นของน้องสาวของเราไปเมาส์กันเนี่ย หรือมาเตือนเราให้รู้สึกสะเทือนใจว่าน้องสาวของเธอกลิ่นแรงจัง เราก็รีบมาสำรวจน้องสาวของเรากันก่อนดีกว่านะคะ ว่ากลิ่นน้องสาวของเราเนี่ย มันเป็นกลิ่นปกติหรือว่ามันเหม็นกันแน่ และสำหรับใครที่ฟังแล้วนะคะ สรุปได้ว่าน้องสาวของเรามีกลิ่นที่ไม่ปกติ แม่จ๋าก็มี ห้า วิธีในการกำจัดกลิ่นน้องสาวมาฝากกันด้วยค่ะ กลิ่นจิ๊มิแบบไหนที่คุณมีนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยจิ๊มิเนี่ยมันมีกลิ่นด้วยกันหลายแบบ และแต่ละกลิ่นนะคะ ก็บอกได้ด้วยว่าตอนนั้นสุขภาพน้องสาวของคุณเป็นยังไง เริ่มที่กลิ่นที่หนึ่งก็คือกลิ่นอับแบบคาวๆกลิ่นนี้นะคะ มักจะเกิดขึ้นหลังจากที่มีประจำเดือน รวมไปถึงในช่วงที่มีเพศสัมพันธ์ มันจะมีกลิ่นที่เรียกว่ากลิ่นโลหะค่ะ ซึ่งมันจะมีอยู่เพียงชั่วคราวเท่านั้น กลิ่นนี้นะคะ เกิดขึ้นเนื่องจากค่าความกรดด่าง หรือค่า พี เอช ในช่องคลอดมีการเปลี่ยนไป เพราะเลือดและอสุจิค่ะ ดังนั้นถ้าหากว่าใครนะคะ มีกลิ่นแบบนี้เป็นประจำ ก็คือกลิ่นอับแบบคาวๆเนี่ยมีเป็นประจำ ถึงแม้ว่าไม่ใช่ช่วงหลังมีประจำเดือน หรือไม่ใช่ช่วงที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยถ้ามีกลิ่นแบบนี้แสดงว่าภาวะความเป็นกรดด่างในช่องคลอดของเราไม่ปกติ อันนี้ควรจะไปตรวจค่ะ กลิ่นที่สองก็คือมีกลิ่นอับแบบกลิ่นยีสต์ แล้วก็มีอาการคันๆ และมีอาการตกขาวข้นร่วมด้วย ลักษณะแบบนี้บ่งบอกว่าในช่องคลอดอาจจะมีการติดเชื้อยีสต์ หรืออาจจะเกิดจากความเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน หรือระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอหรืออาจจะเกิดจากการที่ใส่ชุดชั้นในที่มีความอับชื้น บางคนบอกว่ากลิ่นที่อับแบบยีสต์นี้นะคะ อาจจะมีลักษณะเหมือนกลิ่นของขนมปัง เพราะในขนมปังจะมีเชื้อยีสต์อยู่ด้วย ก็ลองสังเกตกันดูนะคะ กลิ่นอับแบบกลิ่นยีสต์ หรือกลิ่นอับเหมือนขนมปัง แสดงว่าอาจมีการติดเชื้อยีสต์ในช่องคลอด กลิ่นที่สามค่ะ กลิ่นคาวปลาเค็มๆ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ กลิ่นคาวปลาเค็มเนี่ย ช่องคลอดของเรามีกลิ่นแบบนี้อยู่แล้วค่ะ เป็นกลิ่นปกติ แต่กลิ่นจะต้องไม่แรงมากนะคะ กลิ่นอาจจะเป็นกลิ่นอาหารทะเลเค็มๆนิดหน่อย พอได้กลิ่นเล็กน้อยเมื่อเอาจมูกเข้าไปใกล้ แต่ถ้าหากว่าอยู่ในภาวะปกติ เดินกันอยู่นั่งกันอยู่ใกล้ๆกัน แล้วได้กลิ่นปลาเค็มๆแบบนี้โชยมา อันเนี้ยไม่ใช่กลิ่นปกติของน้องสาว แต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ที่เป็นช่วงยกเว้น อาจจะทำให้กลิ่นปลาคาวๆมันแรงขึ้นได้ก็คือช่วงมีประจำเดือน แต่ถ้าหากว่ากลิ่นคาวมันแรงมากๆ เข้าไปอยู่ใกล้แล้วก็ได้กลิ่นนะคะ ลุกเดินลุกนั่งกระโปรงผึบผับแล้วกลิ่นมันโชยออกมา อันเนี้ยไม่ปกติ อาจเป็นสัญญาณบอกว่าในช่องคลอดมีการติดเชื้อ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชื้อแบคทีเรียค่ะ และกลิ่นที่สี่ก็คือกลิ่นเหม็นเน่าค่ะถ้าน้องสาวมีกลิ่นแบบนี้ไม่ว่าจะเอาจมูกไปใกล้หรือไม่ใกล้แล้วได้กลิ่นเหม็นเน่านะคะ ไม่ต้องอธิบายแล้วค่ะ นั่นแสดงว่าน้องสาวของเรามีการติดเชื้อแน่นอนค่ะ ในกรณีนี้ต้องรีบไปหาหมอด่วนเลยค่ะ ไม่ต้องสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ น้องสาวเราเป็นอะไรนะ อยู่ดีๆกลิ่นแรงขึ้นมา ล้างไม่สะอาดหรือเปล่า ถ้าถึงขั้นว่าเหม็นเน่าแสดงว่าต้องมีการติดเชื้อต้องไปหาหมอค่ะ สิ่งหนึ่งที่สาวๆจะต้องรู้นะคะโดยปกติธรรมชาติแล้วเนี่ยน้องสาวของเรามันมีกลิ่นอยู่แล้วค่ะ เป็นกลิ่นธรรมชาติ ไม่มีใครที่น้องสาวไม่มีกลิ่น นั่นมันเป็นเพราะว่าบริเวณช่องคลอดของเรานะคะ มันจะมีสภาวะเป็นกรดอ่อนๆ ค่า พี เอช อยู่ที่ สามจุดแปด ถึง สี่จุดห้า มันจะมีเชื้อประจำถิ่นอาศัยอยู่ที่เรียกว่า normal flora นะคะ มีทั้งจุลินทรีย์ แบคทีเรีย เชื้อรา ซึ่งไอ้ตัวดีเนี่ย ตัวที่คอยดูแลน้องสาวของเราให้สุขภาพดีคือจุลินทรีย์หรือแลคโตบาซิลัสนะคะสภาวะช่องคลอดที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ตัวดีแลคโตบาซิลัสเนี่ยมันจะมีค่า พี เอช เป็นกรดอ่อนๆ สามจุดแปด ถึง สี่จุดห้า แต่มันจะมีเชื้อตัวไม่ดีก็คือแบคทีเรียกับเชื้อราที่มันจะคอยจ้องทำให้น้องสาวของเรามีการติดเชื้อ มีกลิ่น มีตกขาวเยอะผิดปกติ มีอาการคันต่างๆนานานะคะ เมื่อไหร่ที่น้องสาวของเราช่องคลอดของเราเสียสมดุลกรดด่างมันจะทำให้จุลินทรีย์เนี่ยไม่สามารถควบคุมแบคทีเรียเชื้อราพวกนี้ได้ น้องสาวของเราก็เลยมีอาการผิดปกติ ถ้าเรานะคะดูแลน้องสาวของเราไม่ดี ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่ากินยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อพร่ำเพรื่อมากเกินไป เพราะยาปฏิชีวนะเนี่ยมันก็ฆ่าทุกเชื้อค่ะ มันไม่รู้หรอกว่าตัวไหนเชื้อดีเชื้อไม่ดี พอเรากินเข้าไปมันก็ทำให้จุลินทรีย์ตัวดีๆเนี่ยอาจจะตายไป มันก็เลยควบคุมแบคทีเรียเชื้อราไม่ได้ สังเกตว่าใครกินยาฆ่าเชื้อบ่อยนะคะช่องคลอดจะมีอาการผิดปกติ หรือการกินอาหารบางประเภทมากเกินไป ก็ทำให้ช่องคลอดมีอาการผิดปกติได้ ติดเชื้อได้บ่อย หรือบางคนที่ล้างไม่สะอาด ปล่อยให้อับชื้น ทำความสะอาดไม่ดี หรือบางคนล้างสะอาดเกินไป ล้างเข้าไปถึงข้างในช่องคลอด ไปรบกวนค่า พี เอช กรดด่าง ทำให้ช่องคลอดเสียสมดุล น้องสาวก็มีอาการผิดปกติได้เช่นกันค่ะ และนี่นะคะก็คือ ห้า สิ่งที่สาวๆควรทำและไม่ควรทำเพื่อป้องกันน้องสาวเกิดกลิ่นผิดปกติ หนึ่ง อาหารมีผลต่อกลิ่นน้องสาว ถ้าใครนะคะไม่อยากให้น้องสาวมีกลิ่นผิดปกติ มีอาการคัน มีตกขาวมากเกินไปนะคะ อาหารที่ควรจะเลี่ยงนะคะ นั่นก็คืออาหารสุกๆดิบๆ อาหารหมักดอง ปลาร้า ปลาจ่อม ปลาเค็ม ปูดอง อาหารทะเล แล้วก็เครื่องเทศต่างๆ รวมไปถึงนม เนย ชีส ถ้ากินมากเกินไปก็ทำให้น้องสาวมีกลิ่นได้ และถ้าอยากให้น้องสาวมีสุขภาพดีนะคะ ก็เน้นไปที่กินอาหารที่มีโปรไบโอติกค่ะ โปรไบโอติกเนี่ยเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อของจุลินทรีย์ ถ้าจุลินทรีย์ตัวดีเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ช่องคลอดก็จะสมดุลมากขึ้น ควบคุมเชื้อราแบคทีเรียไม่ให้เจริญเติบโต แล้วทำให้มีตกขาว มีกลิ่นและมีอาการคันค่ะ ถ้าอาหารธรรมชาตินะคะ ก็เช่นโยเกิร์ต นมเปรี้ยว แต่ให้เลือกเป็นรสธรรมชาติที่ไม่มีน้ำตาลนะคะถ้ายิ่งเรากินน้ำตาลมาก เชื้อรามันชอบน้ำตาล มันก็จะเจริญเติบโตได้ดี หรือจะเลือกเป็นอาหารเสริมที่มีโปรไบโอติกก็ได้ ในปัจจุบันเขาก็มีอาหารเสริมสำหรับบริเวณช่องคลอดที่เสริมโปรไบโอติกด้วย สองค่ะ เซ็ตผมให้น้องสาวบ้างก็ดีนะคะ น้องสาวที่มีผมเยอะเกินไป ผมหนาผมยาว มันอาจจะทำให้หมักหมมทำความสะอาดได้ไม่ทั่วถึง แล้วก็เกิดกลิ่นนะคะ ซับแห้งได้ยาก เพราะฉะนั้นถ้าใครที่น้องสาวผมดกผมยาวอาจจะเซ็ตให้สั้นสักเล็กน้อยนะคะ เดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ได้ แต่ไม่แนะนำให้บวชชีให้น้องสาวนะคะ เพราะว่าการโกนเนี่ยมันอาจจะทำให้ผิวหนังบริเวณน้องสาวระคายเคืองได้ แค่ซอยให้สั้นลงบ้างก็พอค่ะ จะได้รักษาทำความสะอาดได้ง่าย สามนะคะ ทำความสะอาดแต่แค่พอดีนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการล้างทำความสะอาดน้องสาวใช้แค่น้ำเปล่าก็พอค่ะ แต่ถ้าใครรู้สึกนะคะว่ามันไม่ค่อยมั่นใจนะ อยากจะใช้สบู่ก็ใช้ได้ แต่เลือกให้ดีนะคะ เลือกที่ พี เอช เหมาะสมกับน้องสาวก็คือ สามจุดแปด ถึง สี่จุดห้า เป็นกรดอ่อนๆ อย่าไปใช้สบู่ที่มีภาวะเป็นด่าง แล้วก็ล้างแค่ภายนอก แคมนอก แคมใน รวมไปถึงทวารหนัก ล้างกลีบกลีบนี่แหละค่ะ บริเวณขาหนีบบริเวณกลีบนะคะ ปีกผีเสื้อ ล้างให้สะอาดแล้วซับให้แห้งนะคะ อย่าปล่อยให้อับชื้น ทุกครั้งที่ปัสสาวะเนี่ย ถ้าล้างน้ำก็เช็ดให้แห้งนะคะ อย่าปล่อยให้อับชื้น แล้วไม่จำเป็นต้องล้างเข้าไปในช่องคลอดนะคะ อย่าไปยุ่งกับเขา ในช่องคลอดเขามีจุลินทรีย์ดูแลอยู่แล้ว ถ้าเราไปรบกวนเขาไปล้วงไปล้างไปฉีด ทำให้จุลินทรีย์ในนั้นมันเสียสมดุล เสียสมดุลกรดด่างด้วยนะคะ ช่องคลอดก็จะเกิดกลิ่น มีตกขาว มีอาการคัน ล้างนะคะดีแล้ว แต่ล้างแค่พอสมควร ล้างแค่พอดี ไม่ต้องมากเกินไป สี่ค่ะ ไม่ใส่กางเกงที่รัดแน่นเกินไป ทั้งกางเกงใน กางเกงนอกนะคะ ถ้าใครนะคะที่ชอบใส่เสื้อผ้ารัดๆแน่นๆใส่กางเกงสกินนี่ใส่สเตย์ ใส่กางเกงเลกกิ้งนะคะบางคนเนี่ยใส่สเตย์ด้วยใส่เลกกิ้งใส่ถุงน่องน้องสาวเนี่ยไม่ได้หายจงหายใจอะไรกันเลยนะคะมันก็จะอับชื้นได้ง่ายระบายอากาศได้ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นอย่าใส่กางเกงที่รัดแน่นเกินไปบ่อยๆนานๆค่ะปล่อยให้น้องสาวได้หายใจบ้างระบายอากาศบ้างแล้วกางเกงในนะคะแนะนำให้เลือกที่เป็นผ้าฝ้ายจะระบายอากาศได้ดีแล้วก็การซักทำความสะอาดเนี่ยควรจะซักแล้วตากให้แห้งถ้าตากแดดได้จะดีมากเพื่อป้องกันกางเกงในเป็นเชื้อราค่ะ ห้าค่ะมีเซ็กที่ปลอดภัย ไม่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆนะคะหรือเลือกคู่นอนหน่อยก็ดีเพราะไม่ใช่ว่าทุกคนที่เรามีเพศสัมพันธ์ด้วยเนี่ยเขาจะเป็นคนที่สะอาด ดังนั้นนะคะเลือกหน่อยก็ดีค่ะ Play safe นะคะและทุกครั้งก่อนมีเพศสัมพันธ์แนะนำว่าให้ล้างทำความสะอาดให้สะอาดทั้งตัวเราแล้วก็คู่ของเรา แต่ถ้าจะให้ดีนะคะใช้ถุงยางอนามัยจะดีมากๆป้องกันเชื้อต่างๆโดยเฉพาะโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และถ้าใครใช้อุปกรณ์ของเล่นนะคะทุกครั้งที่ใช้เสร็จต้องล้างทำความสะอาดนะคะเพราะของเล่นพวกนี้มันจะไปสัมผัสสารคัดหลั่งต่างๆที่อยู่บริเวณน้องสาวของเราซึ่งเจ้าสารพวกนี้มันก็จะมีเชื้อต่างๆรวมอยู่ด้วยเชื้อราแบคทีเรียนะคะถ้าเราใช้แล้วไม่ล้างทำความสะอาดมันก็จะเกิดอาการหมักหมมมีเชื้อโรคอยู่ที่นั่นเอามาใช้อีกน้องสาวเราก็จะติดเชื้อ และอีกประเด็นหนึ่งก็คืออย่าใช้อุปกรณ์ของเล่นร่วมกับคนอื่นอย่าไปยืมของใครมาใช้แล้วก็อย่าเอาของตัวเองให้คนอื่นยืมไปใช้นะคะ การที่เราใช้อุปกรณ์ของเล่นร่วมกับคนอื่นโดยเฉพาะยิ่งถ้าใช้กันหลายคนมันก็ไม่แตกต่างกับการที่เรามีเพศสัมพันธ์กับคนหลายๆคนค่ะ เพราะอุปกรณ์ของเล่นที่เราใช้มันจะไปสัมผัสบริเวณอวัยวะเพศมันก็จะไปติดสารคัดหลั่งมาด้วยถ้าเราเอามาใช้เราก็อาจจะติดโรคจากคนคนนั้นได้ค่ะอุปกรณ์ของเล่นใช้ได้ค่ะแต่ใช้แล้วล้างให้สะอาดแล้วก็ใช้ส่วนตัวใช้ของใครของมันค่ะ และอันนี้นะคะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะที่แถมให้เป็นสิ่งที่ทุกคนสาวๆทุกคนควรจะรู้นะคะสำหรับในคนปกติเนี่ย จิ๊มิของเรามันมีกลิ่นได้ค่ะมันมีกลิ่นตามธรรมชาติเป็นกลิ่นออกเปรี้ยวๆนิดนึงเพราะช่องคลอดมีภาวะเป็นกรดอ่อนๆกลิ่นอาจจะออกเปรี้ยวๆมีกลิ่นคล้ายๆอาหารทะเลนะคะกลิ่นเค็มๆเล็กน้อยไม่มีใครนะคะที่จิ๊มิไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะคะอันนี้เป็นเรื่องปกติแล้วก็จะมีบางช่วงที่กลิ่นของน้องสาวของเรามันอาจจะแรงขึ้นได้ก็คือในช่วงที่มีประจำเดือนเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงมีประจำเดือนเนี่ยเราควรจะเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆอย่าปล่อยให้มันหมักหมมเพราะน้องสาวของเรากลิ่นมันจะเพิ่มขึ้นจากฮอร์โมนแล้วถ้ามันไปหมักหมมเลือดอยู่ในผ้าอนามัยกลิ่นมันก็จะยิ่งแรงขึ้นแล้วอาจติดเชื้อได้ด้วยนะคะเปลี่ยนผ้าอนามัยอย่างน้อยทุก สามถึงสี่ ชั่วโมงเปลี่ยนครั้งหนึ่งแต่ถ้าจะให้ดีเปลี่ยนบ่อยกว่านี้ก็จะดีมากๆถึงแม้ว่าจะหมดประจำเดือนแล้วเป็นวัยทองแล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดกลิ่นในช่องคลอดเช่นกันค่ะและการตรวจภายในเป็นประจำทุกปี จะช่วยป้องกันอาการผิดปกติที่น้องสาว ไม่ว่าจะเป็นอาการคัน ตกขาว หรือความผิดปกติต่างๆ ที่น้องสาวของเราได้ดีมากค่ะ และในปัจจุบันนะคะ มีค่านิยมในการฉีดน้ำหอมให้กับน้องสาว มีน้ำหอมฉีดกีกี้ขายกันแล้วนะคะ การใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มีกลิ่นหอม ไม่ว่าจะเป็นสบู่ สเปรย์น้ำหอมต่างๆ ที่โฆษณาว่าช่วยดับกลิ่นบริเวณกีกี้เนี่ย มันอาจจะไปทำลายจุลินทรีย์ตัวดีบริเวณช่องคลอด บริเวณน้องสาว อาจทำให้น้องสาวระคายเคือง แล้วยิ่งเกิดกลิ่น เกิดตกขาว มีอาการผิดปกติได้ จริงๆแล้วน้องสาวมีกลิ่นเป็นเรื่องธรรมชาติ และถ้าหากว่าน้องสาวของเรามีกลิ่นที่ผิดปกติ มันต้องรักษาที่ต้นเหตุ ไม่ใช่เอาน้ำหอมมาฉีดเพื่อดับกลิ่นนะคะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง น้องสาวแข็งแรง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย